อืม ตั้งแต่เช้าบ่ โอ้เรามาเว้าใหม่บ่น้องเพราะว่าเพิ่นสิให้ชุดฮอนหัวพี่นะ
อ๋อเพิ่น อัน
อืม ได้ไปบ่แต้วนั่นน่ะเอ้ยเห็นล่ามอยู่น่ะ
ลอง
สองดวง เนาะ เสียมนี่ก็ได้หาได้นี่ ป้าบัวบ้านนี่คือว่าใจหายใจขมเลยบ่น้องเป็นจังไดกั้น
แม่น
กั้นใจแย่มลงตูบนี่บ่
แม่น
แปะปลายมันสูสีกันอยู่บ่ปลายมันใกล้อยู่บ่
มันกึกมันสิลงมาพี่
อืม ดีแล้วดึงไปทั้งพุ่นท่าน
แม่น ทางนั้นก็
เบิ่ง
แล่นบ่ทัน
<laughs> โทรศัพท์บ่ไล่ดีแต่บ่เละเทะเนาะ เอ้ยเบิ่งคลิปอยู่เมื่อวานนี่ระหว่างที่เอ้ยเมื่อแล้วเอ้ยหัวว่าน้องแตวเป็นมือกล้องว่าใจหายเลยว่ะ
ตกใจเลยเกือบเกือบสิง่ายท้องลงอะ ยืนบน นี่เลย
อืมเพราะว่างามันได้เนาะงาลงไปฮอดผู้
แม่น
อืม โดย ดีเอาลงเบิดแล้วบัดนี้มีแต่ว่าตัวนี้อัน เนาะ ปาโถมาบัดนี้ไว้พี่น้องเลย ลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะโดยอ่ะกราบสบายดีสวัสดี อีกรอบเด้อไว้พี่น้องเอ้ยตอนสายๆเมื่อตอนเช้าๆเนาะ โอ้ทางบุเซียวกับมาแต่เช้าอีนี่มื้อนี้สบายดีเนาะสบายดีเด้อเบิ่งทุกคน
น้าก็ฮอดคือกัน
อาสิฮอดว่าโอ้น้องแต๋วว่ะคิดว่าไฟได้นะ
ตอกรถบ่บ่บ่ต้องตัดไม่ต้อง
อืม อ่ะเนาะ
มันมันเบิดน้ำพลเลย
แม่นบอกเสีย
แม่นเบิดเลย
แท้บ่
แค่แล้วบัดนี้
บ่ได้ตัวติ
เดือนสิบเดือนสิบสองเลย
เดือนสิบสองล่มกว่าล่มต ไปห้วยเนาะ
<laughs>
อืม โดย โอ้
เมื่อนี้บ่าวน้อยมาแล้วมันเปิดสากเต็มละ
ฝากว่าเต็มเมื่อวานนี่ขอรับบ้วยเมื่อวานนี่
อืม พอล่าพนองว่า
โอ้ยบ่ได้ช็อตน้ำหมูเจ้าเมื่อวานนี่ หนีต้นไม้เป็นไง
โทรศัพท์เอาไลน์จน
เออเป็นจังไหนเมื่อวานเมื่อวานนี่
ขนาดเจ้ายังบ่ได้ช็อต
ข่อยเมื่อก่อนหนีเมื่อ
โทรศัพท์เพิ่นเด้อัน อันนั้นงางาไม่พลาดเด้
หมุนหมุนปะ
บ่
ขาแล้วแต่ขาตั้งกล้องอาจารย์ก็เกือบไป
แม่
อืม
ก็กันยังคล้ายมันมันเป็นอันนั้นงามันซื่อๆถ้าโอ้ถ้าเป็นชื่ออันพวกอันนี้มันนี่เรียบร้อยเอ้ยโทรศัพท์บ่จักโทรศัพท์บ่จักขาตั้งกล้องเมื่อวานนี่
โท
หมุนเบิด
โทรศัพท์ได้เป็นจังได
บ่บ่เป็นหยัง
โอ้
มันมันงามันจะซื้องาน้อยๆกิ่ง
งานมันมันถือชื่อบ่
แม่
โอ
ล่ม้ฮึบเลยโอ้ยว่า
อืมอืม เลย อ่ะเนาะ
อ่าคักแล้วบาทนี่
พักแล้วบัดนี้
เตรียมง่ายออกมาโลดอัน
ตั้ง
ไอ้ แก๊สเฮาน่ะ
หนึ่งเข่าสำบาย
อืมต่อสบาย
อ้าบ่ยาวหาเสียนความดีของเจ้ามื้อนี้แหละ
โอ้เมื่อวานเนี่ย
คุ้มดีมาเป็นปี
บ่าวยาวได้หงนี่น่ะ
<laughs>
เห็นคุ้มดีมาตั้งแต่เกิดบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
บ่
ตัวทีเดียวเห็นเบิดปี
<laughs> ห่วยเนาะโอ้ยห่วยอีกแล้วห่วยพี่น้องเอ้ย <coughs> มีไผอยากชื่อบ่เสียงข่อยนี่เนาะสิขายให้นี่
น้ำเลย
อืม
ออกมา
อืม
แรงแหบมหาเสน่ห์
เสียงแหบมหาเสน่ห์
อืม
เสียงบ่มีไผคือ
อืม
อ๋อทางนี้ไป สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้มื้อนี้เนาะ
โอ้แม่นบ่นี่
อย่าอะไร
โอ้ได้ได้แปดนาทีแล้วพ่อบ่
<laughs>
เกือบบ่ทันหมู่ใด
อืม โอ้ยเนาะนะ จังใดก็ถ่านแมงอ่อนนี่เด้อเนาะยังนี่เลย <laughs> ตกใจวัดห้วย
ว้าถ่าไปดอก เจ้ายังมาถ่ายข่อยว่านี่ ออก
ถ่ายังอะนะ
ออกไปดูแต่กบ
ตัวเองไปก้อนหมูอีก
ไปผู้เดียวสัตว์กับโป๊ะติ
เจ้าของออกไปก้อนหมูอีกแล้วเมื่อวานนี่
กินเหล้าดิเพิ่น
<laughs>
ตอบบ่น้อยตอบ
เลยอ่าเนาะหยอกกันดิ้นห้วยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้บัวชุดเกียร์เนาะเอาชั้นนี้แล้ว
อืม
แม่นเอาสำนี่ครับ
แม่นเอาซ้ำนั่นได้ดอกเงินครัวเพราะเนาะเนาะแตวเนาะ เพราะว่าเฮาสิปิดได้มันกะเฮ็ดให้
เพราะมันมันก็ควันลุกลุกอยู่แล้วปิดเลย
แม่น แล้วเจอน้องแตวน่ะหน้ามืดได้ได้บาดนี่
นะ
ซ้ำนี่พอดีแล้วนี่
เด้อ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 
โดยเอาไปไปเนี้ย
ตามความคิดเห็นของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจังใดเนาะ แต่ว่าตามหลักเคลื่อนครัวก็ต้องจงไว้ซอกไว้เนาะ
เอ้ย มันมันขาดไปได้เบิดเอาเบิด
วันนี้อาจแล้วเคลื่อนครัวเนาะบ่น้อยเนาะ
โอ้ย
เมื่อวานที่บ่ได้เอาขาดเจ้านั่นแหละ
ไม่บ่โอ้
ขา
บ่มา
ขาเบาน้อยเด้
ตาคอยบ่
ถ้าเจ้ายันเจ้าบ่ได้ออกแฮง บ่ไรว่าอยู่เผาเราว่าตัดต้นไม้ก่อนเราวะ
บริษัทแบตเต็มจับ
อืม ปุ่นประตูสบายดีตู้ โดย อ่า ประตูเสือนาง
น้ำนี่เจ็บแท้ได้อยู่
ผ่าขี้ริ้วห่อทอง
เดี๋ยว
บ่ต้องบ่เสี่ยงข่อยกะ
เห็นบ่เสียงบ่
ฮะ เพราะคนแบบนี้แหละคนมีเงิน
เด้ถุงไอ้พายเงินแล้วกะป้าไว้ชายพายไปเก็บได้นี่
<laughs>
ได้เงินเป็นแสนเนี่ย
เป็นแทน
เอ้ย
อืม
แสนสาหัส
มีเงินอันนี้
มีหัวโคมมีหัวหอมอยู่
อ่า
เอาเอาไปยังไงหอมนะ
เออ
โอ้
กันพี
เอาไป
<laughs>
ซอยแก้วไม่ได้กินกับมะม่วงมะขามก็คักนะ
อันเท่นะข่อย อันเท่มาคำนะ ข่อยลืม บ่ลืมที่ข่อยกัน
อ่ะเนาะ
แล้วว่าแล้วว่าจะมาขาไม่กินสามมื้อนะ
อันนี้อันนี้ตั้งเฮ็ดแบบซี่บ่ ตัวนี้นะ ตัวหลังคานี่
แม่น
โอ้เอาน้ำไหลลงมาตรงมาพี่เลยเนาะ
เลย
แต่ว่าโอเคอยู่ อ่า โอ้ น้องแต๋วเขาเป็นมือกล้องเองด้วยมื้อนี้
โอ้คักแล้วเราบุญมือกล้องเลย
โอ้สายนิ่งด้วยนะ
เราเสียน ว่าเราเซียนอยู่บ่เราเซียนกัน
โอ้บ่คือบ่ไรบ่จนบอกบ่
ว่านี่ต้องไม่ฮักเซียนใช่ไหม
พี่น้องกันเนาะ ประมาณนี้
เลย
น้ำเนาะ
อ่ะเนาะ
มื้อเช้านี่ทะจับให้เพิ่นเฮ็ดรำครืออยู่
ตอนนี้ บ่
เนาะเป็นบ่พอพี่น้องอยู่บนนี้เนาะ
นำจิเล่ดิ
ดำที่แหน่
เออ อ่ะ
อุ้ย
น้องได้ปัญญาไว้ถึกหน้าแข้งได้พายโต้ใหญ่ครับ
จับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำได้เลย
มันเป็นต้นอย่าง
ใช้จะผ้าตัวยาวนะ
อืม
ของครัวเราพี่น้องเนาะ ขอโทษ
อืม
โดนสวัสดีประตู
เนาะ
อ๋อไม่ได้บ่นะ
เบิด
เบิ่งมาเบิ่ง
มันพากระจาดบ่
ก็ตากระจาดบ่
อ๋อบัตรพักกระจาดเบิดบัตร
เอา
อย่างน้อยก็ได้จักแผ่นหนึ่งพอดีเนาะ
หรือว่าชวนต่อไม่อีกว่ามันจะบ่เบิด
มีเมียนเก่าบ่ใส่อัน
เอา
เบิ่งดูฮะ
ปิดมีบ่แต่
อ่ะอันหนึ่งสองสาม อ่ะทางประตูเราก็ป้อนข้าวลา
พอดีเขาตอกมันได้บัดเดียวเลยนะบ่น้อย มีบ่น้องโดดเก่า
ลาซีนบ่กับปลาเนาะ
บ่มี
อ่ะให้เราป้อนข้าวร้านลาพี่น้องเพราะว่า
อ๋อ
อ่าเพิ่นย่านคนพี่น้องเนาะทางร้านเราก็ได้เนาะ
อ๋อนี่
มาก็ได้ครึ่งหนึง
อ่ะสบายดีเด้อประตูเด้อโอ้ยสบายดีไปพี่น้อง
ทางเพิ่นครัวเนาะ เขาจะได้ยังเหลืออีกน้อยนึง
ป้อนข้าวลาเลย
ผักกระจาดบ่พออีกแผ่นนึง
พี่น้องโดย
จานอยู่เทิง
เดี๋ยวทารอ
อ่า
อ่า <coughs> เลย เอาอีกสักหน่อยเนาะ
ตามอีพีหน้าไปเลยเนาะ
อืม
ได้อีกสองแผ่นพอดีงาม
เป็นน้ำเลยพี่น้องนะ
เอาสองแผ่นป่ะ เออแม่แน่นอนปิดตัวนี้อีกเนาะแล้วก็ปองอัน
วางข้างถึงทางครับ
แมน
นี่ทางมาผมแหละมีแต่บริตุยแหละ
อืม อาแจ้งของกลุ่มบ่บ่เงา แจ้งกลุ่มแจ้งกลุ่ม
ต้องบอกเราก็ได้
โดยเอาผ้ากระจาดไม้น้องแตวได้ชื่อ ไม้น้องแตวสองแผ่นผู้ใหญ่เงินงบยังเหลือแต่ว่าทั้งสบุญก็มีอยู่แต่ได้มาแล้ว แต่ว่าทั้งบดีเพิ่นก็ยังโทรถามเราเบิ่งก่อนน้องเรายังบ่ได้มา
ทำเอาลียังบ่ได้ออกมาที่
เพราะว่าจะได้เฮ็ดให้น้องเพิ่นใหญ่ขึ้นครัวออกมาเลยนะมื้อนี้
อืมแม่น
คิดให้ว่าเกลือนี่
เพราะว่าว่านนี่ถ้าเฮาบ่ได้ตัดต้นไม้ก็อาจสิแล้วแหละเมื่อวานนี่แต่ว่าตัดต้นไม้ออกแปลนบ่เลย
เมื่อวาน ต้นไม้
เออ
อืม
ไปเอาไหมเถอะ
หึ โอ้ยแต่ปูตัวนี้อันตรายเด้นี่เชียวเลย
โอ้
ไปนอนหามือยังบ่ได้ตื่นได้นี่
บ่ได้ย่างบ่ได้เลยเนี่ย
ยังบ่ได้เลยนี่
ชาวแตวเนี่ยตี้ย่างไปย่างมาแถวนี้นะ นอนนอนมูบอีกแล้วชาวแตวเอ้ยเจ็บกว่าฮอดอัน
เจ็บผีนะเนาะ
ยี่เอ้ยนะ
อ่ะ
เมียข่อยได้เป็นอยู่ คือเราอ่ะนะ
อืม
เป็นในแก้มนะ
บ่เป็นในมือ มันเศร้าอยู่
ให้ดอกเป็นในมือ
ฮะ
ให้ดอกเป็นในมือว่ะ
เอานั่นแหละแค่มันได้บดเช้าบ่ยาวเดือดด้วยนึง
ฮะ
น่ะต้นไม้ต้นตอกจำนะเออ
แรงมานะ
พอดีกระเทิน
ปวดน้ำมาก่อน
อันนี้เนาะเสาเนี่ยกิ้งไปผู้เขาเจผู้
มียังกันนี่ ว่ายัง
ละไก่ละไก่
ของดี
ตะกายบ่
อีหยังก็
ละไก่
ตะกาย
ละไก่ละไก่
ตะกาย มากระบกเลย
เราหู้ได้
เนี่ย ไปไปไปก่อน ตัวขับไว้นะ ไปไป
ฮะ
ถ้าขึ้นมึงขึ้นไปทั้งเมืองพีนด้วยเนาะ
ที่สวนด้วย
ทำ
ตรงไหน
อ่ะ รถรถเรามอเตอร์ไซค์เราแย่งกันเดี๋ยวนี้ มามันหนาเราชิประกาศให้ชื่อน้ำมันมาอยู่ตุกตุก
แม่นแล้ว พอซื้อไว้แล้วเนาะ
พอชื่อไม่เราอยู่ได้บ่แล้ว
บ่ค่อยซื้อแล้ววันมันเต็ม อันอยู่
อืมแม่นว่าอะไร
แม่น
แมนแมน
อืม
แมนเพิ่นนี่แหละ
เลย
เนาะ เปิดเบิ่งเปิดบนรถบ่เราน้ำมันน่ะ
นะ
ต้นดูนี่จะเป็นของน้องแต๋วว่าคือเป็นของคน
ของเพิ่นแล้ว
ไอ้ของน้องคานี้เนาะ
เอายับ
เพิ่นเพิ่นเอาให้แล้วได้ได้นี่นะ
อืม
แล้ว
เอ้าถ้าแต่ว่าแจ้งเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ
บ่แต๋วเป็นหายเจ้าบ่ต้นดูนะโอ้
ไหนหลุดแล้วเนาะ
ให้คุ้มพุ่นได้ได้ดินนะ
โอ้
เอาเพิ่นเปลี่ยนแล้วบ่
เพิ่นเปี้ยนะบ่น้อง จับมือจับจับโทรศัพท์นี่บ่ได้เว้าเลยบัดนี้แต่งึกขัวใส่หัว <laughs> มือกล้องชุดยอดเลย หลังจากเฮ็ดเทือนซ่านแล้วไฟอยากได้มือกล้องนี่น้องแต๋วรถนี่
บ่ต้องเกี่ยวจับพักเลย
อืม
เฮานี่คือสิบ่ผ่านเฮานี่เนาะ
อืม
บ่บ่ผ่านเฮานี่
เจอว่าเงาหายได้เจ้าหมุนนะ หมุนไปน้ำแน่เหรอ
เมื่อเช้านี่กะอู้ยังดำครืออยู่อ่ะ
โอ้ เนาะ สบายดีทั้งก่อนยาวเนาะกล้องอย่าได้บ่ยาวเอ้ย ตัวน่ะช่องไปชื่อ
โอ้ยพอจะได้
บ่ได้เพื่อนาลูกเราไง
สามสิบปียังบ่ได้
แต่ว่าง่ายว่าแล้วก็น้อยอันคือต้น นี่เนาะ
น่ะยาวลงครับว่ะดึงมาฮัก
นี่ต้นดอกนี่ฮักอันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเนี่ยลงยากเลยนี่
เอาลงว่ามันนี่
เอาลงกะเอ่อจะมันถือไอ้
พอ
ท่อแล้วนี่นะ
ดึงอีกแล้วอ่ะ
ดึงไผสิขึ้นข่อยบ่ขึ้นได้ตัวนี้
โอ้เจ้ากะ
มีแต่น้ำ
พันไหลนะ
บ่ทางที่ดีนั่นพากันซอยกิ้งอันนี้ไปก่อน
ไหน
เนาะ
มันบ่แตกบ่
พันไหล
ฮะ
บ่แตก
เออเกินแล้วเพิ่นว่าเอากิ้งบ่ได้มีแต่หาม
บ่นะดึงลงนี่
ดึงลงฮะ ดึงลงทอดทอดได้กอกน้ำนะ
บ่ไล่ได้บ่ยาว บ่ไล่บ่ไล่มันคาเครือ
อะไรเขาก็มี อ่า เจ้าจะขึ้นแบบว่ามีแต่อันอุโยมีแต่น้ำในน่ะ
ให้จูดแล้ว
เพราะว่าอีหยังเขาต้องวางแผนไว้ บางคนกับ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ผู้เข้าใจเขาก็เข้าใจผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าคนลาวโง่เพิ่นว่าแท้จริงก็บ่ได้โง่คิดบ่ทัน เนาะโดย
เป็นยัง
ฮะเอาเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่วางแผนก่อนเพิ่นน่ะ
อืม
ก็มีบางคนเนาะผู้เพิ่นไปเว้าเฮาอัน แบบวันเพิ่นบ่นั่นน่ะนะ แต่ก็บ่เป็นหยังคือว่าเป็นคำเตือนให้เพิ่นบอกเฮา
เรื่อง เรื่องตัดต้นไม้เห็นบ่
เรื่องเฮ็ดที่ผ่านมาอย่างได้บ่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 วางแผนหยังก่อนสินะ
ข้าวกระเพราเห็นแล้วนอนนอนเนาะ
มันก็ โดยเฮา
ปล่อยมันออกมา
บางทีเฮาก็คิดบ่ทันมันแบบบ่ทันหัน
ปล่อยพอพันแม่เนาะ
<laughs> คอยเฮ็ดคอยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าดีแต่ว่าเพิ่นได้ มาบอกแต่คำว่าไอ้ โง่นี่ก็บ่ได้โง่สลาดหน่อยซื้อเฮียนบ่หลาย
แม่นแม่น
<laughs> แม่นพอเดียว เดี๋ยว เอฟ ซี บางคนมันก็เข้าใจเด้เอาก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่น
บ่แม่นต้นนั่นบ่เอ้ยน่ะต้นที่เขาเอาให้พุดหากมันไปต้มนั่นบ่
ไป ต้นโปแม่นบ่
มันปอว่า
โปนี่นี่เนาะแตวแม่นบ่แตว
ต้น นะ ต้นตัวจะตัดกินนี่นะของยาว
หึ
ตัวกลางอะนะ
นี่
แม่น
รู้แล้วเฮ้ย
ต้นต้นเขาต้น
ต้นต้นซาน
ต้นข้าวสารบ่เออ
ต้นกระสาน
อันนี้นะ
แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นต้นหมากต้นตั้ง
บ่แม่น
เอาไปง่ายๆนะ
ต้นเต้าบ่
ต้นหมากอันยังหมากต้นตั้งบ่
หางเต้า
แม่นหมากเต้ามันก็หมากใหญ่ๆพูดหมากเต้าหมากต้นตั้งเพิ่นเอิ้นน่ะ
หากคุมตั้งมันออกสี่เหลี่ยม เฮ้ยนี่ดิแมนอยู่ บ่แมนเลยบ่แมนหมากตั้งบ่แมนสี่
แต่เฮากินได้เนาะ
ไป
เอาปอมาไว้มัดบาดนี่
เบิดสมัยเลย
ส่งให้น้องแตวแน่เพื่อนน้องแตวเพิ่นอยากอันเอามาไว้มัดนู่นมันนี่
โอ้
เปลี่ยน
ไปเติบได้ข่อยกันเนาะ เปลี่ยนชื่อให้ข่อยเฮ็ด
นี่นี่ปุ่มนี่ไว้ยัง
ฮะ ผมนี่บ่
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เสียงเป็นยังไง
ปากว่ามือซี่ได้ข่อย
เนาะ
<laughs> มาเอาดังปากว่ามือซี่ก็เป็นวายได้นะ
ที่เอาที่เอาที่
เสียวเสียวเนาะแตวเนาะดีแต่น้องแตวเลยสิ
เลย
นี่ตั้งแต่วันที่น้ำบ่
โอ้ น้องแตวซี่นี่ยังคักได้แล้วนี่
ตัดตัดมา
เห็นแล้วแตว ดีใจว่าน้อง ในคนครัวอะไรเนาะ
เลย
หน่อยมันกับพอดีงามเพื่อนพี่น้องเอ้ยได้อีกสองแผ่น พอดีเลยปลากระจะ
โอ้ยน้ำจับละ
คือกันเนาะที่แล้วเนาะ
บ่หาลักมาใส่จับเจือ
นี่บ่ แน่น่ะ อ่ะตัวนั้นมาใส่
ตอนนี้มันมันดอกแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่
นี่จู้ไพ่
เอ้ยก็พอดีนะสาวสแตลเราใส่ลักเลย
เราเช็ดถ้วยดิ เราเช็ดถ้วยดิ
แม่น
แมนตอนนี้เนื้ออะไรก็ต้องแนวออกอยู่แล้วเนาะมันห่าวเลย
เพราะว่า
เอ้า
อืม
ได้บ่ได้เอาบัตรไปสิเข้ามา
บ่เข้าแล้วข่อยมีแต่บอกว่ามือซี่แล้วข่อยนะ <laughs> เห็นได้นี่เอานะน้องแตวเอานี่ออกหน่อยหนึงนี่น้องเอ้ย
ไป แล้วสบัด
เอาเอานี่ออกแล้วจบแล้วนี่
เอาแมงมาแมงมา
หึ
แมงมา
เจ็บว่าแตนแตนบ่ได้แตนแตนบ่บ่ได้บ่ได้ชั่วโมงบ่ได้
เฮ้ยติ
บ่ได้ยินเนาะแม่นมันแม่นอยู่บ่
บ่แตนแตน
โมเมนบ่ไล่บ่ไล่สมอยเหรอว่าเต็นแตกครบแล้ว
เออ
บ่ได้มีอะดีบ่ในหั่นน่ะ
เอาก็ดีแล้วน้องน้องแตวเนาะ
นี่ดี
แตน
บ่ได้เอาให้เอาออกจ้ะ
ถ้าสิได้เอาออก
คือแปลนบ่ได้ซั่นบัดนี้
มันนั่นหนีเขาเองเนาะ
มันมันมันหนีแล้วมันมีตะกี้เป็นอย่างเป็นอย่างเนาะ
ย่านเฮาอยู่ตัวแตนนี่กันเนาะ
โอ้แปลนมาได้บัดนี้ยังยังเดือดแรงตัวนี้เนาะบัดนี้ น้องแต๋วกับน้องเงินน้ำฝนร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดนี่น้ำฝนมาเจหั่นน้องแต๋วเจนี่ก็เบิดเลยบัดนี้
แม่น
แปลนคักเป็นหยังที่อย่างเรา เออตัว
เอา เชือกมาแล้วก็ใส่ ก้อนดินแล้วก็แกงขึ้นก็ได้
อัน อันนี้บ่
แม่น
ดึงมาบัดดิ
ดึงลงมาบัด
ต้องด้วย
โอ้เชือกอยู่รถบาบุญพวก
เฮ็ดอะไรก็อะไร
เอาเชือกแค่ก้อนดินแล้วก็มัดแล้วก็แกงให้มันตกภาคนั่นแล้วเขาก็
ดึงมาบัด
ไปดึงมัดแล้วก็ดึงมัน
โอ
ง่ายจะเฮ็ด้ยากเลย
โอ
บ่ไรอันว่าวางแผนไว้
้ มันขึ้นมาได้เด้
หมายว่า
อืม
แปลวเพื่อนอยู่หน้าเจ้ามาใส่
เชือกยังบ่ทันได้เกี่ยวเขา
เด็กคือจุดต่อเลยนะพี่น้องเนาะตะวัน
แม่นนะ
เล่ขึ้น
ตกลงหลังคาน้องแต๋วเรื่องคักเด้อแต๋วเนาะ
น่าก็เก่าเหรอ
นักก็เก่าอีก
เด็กคือจุดต่อเดี๋ยว
อืม
ต้นค้อม
แปลนมาแล้วบัดนี้
ไหน
ต้นค้อมมัน ต้นค้อมน่ะ
อันนี้ป่ะ
นี่
เห็นป่ะ มันคอมยังใหญ่เนาะ มันคอมใหญ่ดิ
ค้อมใหญ่
ว่าตัวใดที่ว่าน้องเพิ่นพอได้ใส่พื้นได้น้องก็ซีนไว้ได้
เฮ็ดทานก็ได้อะ
แต่ถ้ามันน้อยโพดบ่ยาวเว้ย
เอาเผาเอากระเพราพื้นหน่อยเอา
มันใหม่เบิดเนาะบ่ไรเนาะมันน้อยเนาะ
บ่ได้อยู่เขาก็เอาแต่พื้นหน่อย พื้นน้อยกับพื้นน้อยได้บ่แม่นเอาพื้นใหญ่กับพื้นน้อยด้วยกันพื้นน้อยหายเบิด
อืม
ถามค่อยนี่ค่อยเคยเฮ็ดทาน
<laughs> เกิดเป็นโจรมาก่อนติ
ไปเจอเอาก่อนเรื่องทานนี่
อืม เฮ็ดทานขายมักจะดีบ่
โอ้บ่ได้ได้เลย บ่ได้แต่กินพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย หน่อไม้หน่อไม้บงงามเนาะ เพราะว่าจะคือว่าน
แต่วันนี้เพิ่นเอามาปลูกบ่หรือว่าไอ้
ปลูกได้นี่
เกิดปลูก โอ้
เพราะว่าหน่อไม้ว่านบ่แม่นบ่
บ่แม่นไม่บงนะ ปีหน้าก็ได้กินอะไรนะ
แม่ ไปปลูกบัดคือบ่ยังบ่ ไปแล้วไม่ได้หน่อไม้บงบานมาปลูกบ่บ่ บ่ยังคือหมู่
เพิ่นว่าปลูกเฮ็ดคือบ่อยากได้นี่นะ
แม่นบ่
ไม่บวงบานเพื่อนคอยกอใหญ่เลย
มีบ่
โอ้ออกไปเลย
ไป
ไปใช่
ไปเอา
ไปเอายัง
เอาไม้มาเลยสิปลูก
โอ้ยปลูกก็ปลูกยามนั่นโอ้ยามเดือนห้า
อืม
บ่ยามนี้ก็ได้คือกัน
บ่ได้มันเบิดผลนะไม่แต่มันสิฮ้อนไปเลยพุ่น
ยามเดือนหก
มันจะแห้งต้องเอาเฮาสิเอาลงหน้าพุ่นวะ
แม่นช่วงนั้น
บ่นะลองเบิ่งข่อยหดเอาก็ได้นะ
เดือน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 หกเดือนเจ็ดลงไป
ข่อยหดก็ได้นะ
โอ้ย
มันบ่ได้
เอาฉันเมื่อเมื่อเอาฉันก็ได้
เอออ๋อมีเจ้ามีไม้บงบานบ่
อืม
เออเดี๋ยวข่อยไม่เอา บงบานจักที่มึงด้วย
บ่แม่น
บ่งคุม
มาเบิ่ง
อย่าคืออยู่เลยลำมัน
มาเบิ่งดู มาดู
ใครว่าย่าหย่ำมึงดูหันหย่ำมึงดู
หึน
ขมแล้วจ้ะคือ
ไม่ขมนะ
อืมเลยเมื่อยบ่แต้ว พักผ่อนกันบ่
นะ
ตัวเมีย
โอ้บ่โตตำบักหุ่งบ่ เพื่อให้ได้ไปกินน้ำ
ขมบ่
โอ้ ตำแซ่บๆเด้อ
แสดงว่า
ยังประตูละ แล้วว่ายังก็
เอาไว้ทาง
ทาน
ทาน เขาไล่แล้วตู้เอ้ย
แต่ยานี่เอาคนล็อกเลย
เดี๋ยวบอลลำหน้าก่อนเด้อไปเสียซอยดอก
โดย
ว่า บ่ไปจังล็อก
โดยโดยขอบใจได้ตู้เอ้ย
ใจเด้อ เออสนับสนุนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเรากัน
เราใน ขายทาน
อ่าไปใส่เอ้ยคุยกับเราถ่านแล้วเด้อ
โดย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 อ่ะเนาะ
ลอยลอยลอย ไปไปพี่น้องเอ้ย
ไปไปไป อ่ะดินอมน้องแตว
ตายละตายแล้วไปผ้ากับเกียวก่อนนะไป อันถือไปไหม
มากระบอก
ถือไปต้นไม้
อืม
บอกอะไร
อ่ะ
มาไกลไกล
น้องแตวนี่ก็ซ้อมไว้แล้วน้องเนาะบ้านนี้
เลย
นี่เป็นน้ำบ่นี่เป็นน้ำ
อืม
อืม บ่ อ่ะบัดนี่ ตั้งแต่เช้าคนบ่แตว
เลย
กินข้าวแล้ว แล้วยังกินน้องมานี่
แม่บุญซื้อ กวด สิลาบหลักสี
โอ้สลับซีนมากิน
เลย
อืม กินในรับซีนสองมือเบิ้ลเลยเนาะ
อันนี้มากินหมักเนาะ
แม่นแม่นบ่เอาออกก็ยาตอนนั้นก้นถั่วอันมาขวด พอได้ยั่วลูก สมไว้ ปากแดงคือยังได้กินมาขวดนี่
แม่น
อืม
ผักลาย
นายบ่
เลยน้ำปลาน้ำดงลาย
โอ้ อ่ะน้อง ตอนนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <coughs> อืม ตั้งแต่เช้าพุ่น โอ้เรามาเว้าใหม่บ่น้องเพราะว่าเพิ่นสิให้ชุดฮอนหัวพี่นะ
ห้ามีเดียวว่าต้องเชียว
พ่อเพิ่น ของอัน แน่นอน
ห้าจะไม่เคยโตเนาะ
อืม
ตัวนี้
ได้ไปเพิ่นแต้วนั่นน่ะเอ้ยเห็นล่ามอยู่น่ะ
ว่าสองดวง
ต้องลวง
สองดวง เสียมนี่ก็ได้หาได้นี่ ป้าหมู่บ้านนี่คือว่าใจหายใจขว่ำเลยบ่น้องเป็นจังไดกั้น
แม่
กั้นใจแย่มลงตูบนี่บ่
แม่
แปะปลายมันสูสีกันอยู่บ่ปลายมันใกล้อยู่บ่
มันกึกมันสิลงมาพี่
อืม ดีแล้วดึงไปทั้งพุ่นท่าน
แม่น ทางนั้นก็
เบิ่ง
แล่นบ่ทัน
<laughs> โทรศัพท์บ่ไล่ดีแต่บ่เละเทะเนาะเอ้ยเบิ่งคลิปอยู่เมื่อวานนี่ระหว่างที่เอ้ยเมื่อแล้วเอ้ยหัวว่าน้องแตวเป็นมือกล้องว่าใจหายเลยว่ะ
ลงเลย ตกใจเลย เกือบเกือบสิง่ายท้องลงอะ ยืนบน นี่นะ
อืมเพราะว่างามันได้เนาะงาลงไปฮอดผู้
แม่น
อืม โดย ดีเอาลงเบิดแล้วบัดนี้มีแต่ว่าตัวนี้หันไผสิเอาไม้บัดนี้
ประตูเต็ม
ประตูกินนี่บ่
อืม
เราสิเอา
แม่น
ไปลงทานเราลงเตาเรา
แม่น
อืม ไอ้เราเลิศเนาะ
เลย
ไปไปพักผ่อนก่อนน้องเลย
เลย
ไปไปไปพุ่นแหละ น้องแตวใจหายใจครบเราอะเมื่อวานต้นสุดท้ายลง อืม วันนี้สบุญก็บ่ได้ไปไอชื่อของอยู่ของกินมาเลยมื้อนี้ น้องตาติมานำ อยู่รถน้ำพอนอน
เมื่อไร
ฮะ
เมื่อไร
สิหน่อยแหละ
กินมากระบอก
<coughs> กินหมากกระบก
มักละกาย
หมากละกาย
กายนะกาย
น้อยเนาะ
แต่ขนมห่านน้องบิวดิมาไปให้บักหลาน้อยไปเยอะเพิ่น
สมัครมาน้อยเนาะ
เลย
เนี่ยเอาให้เพิ่นให้จักเกม <laughs> จะว่าเช้าจ้ะ
<laughs> บ่ได้ ขนาดนั้นยังบ่แห้งได้
ยังมีเสียงเลยติ
ข่อยเจ้ายัง
<coughs> จักเป็นจังใดกินยาอยู่ได้มันน่ะบ่ลงบ่บ่บ่เช้ากินคุมื้อเช้าแลง
เจ้าบัดเสียงเนาะข่อยบัดขี้มุก
เจ็บบ่
บ่ แบบคือมีเชียงหาดนี่แต่ว่า ไอ้ช่วงกลางคืนน่ะเจ็บอยู่หม่องเจ็บคอหุ่มๆแต่เขากินยาแก้อักเสบก็ไว้
เจ้าบัดเสียงข่อยบัดขี้มุกอะ
ขี้มูกน่ะบ่มี มีแต่เสียง
ขี้มุก กลางคืน
ก็ไอ้ขั้นเจ็บนี่กินน้ำบักนาวอย่างนี้เช่าเลย
น้ำของนาวก็ว่านี่แหละสูตรน้องแต๋วอยู่เมื่อใช้ของนาวสองหน่วยเที่ยวเข้าของน้ำเบิดคืน <laughs> เลยโอเคท่านสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะ
แต่ก็ กินน้ำอุ่นน้ำหยัง
พอกันคลิปหน้าเพื่อนแหละไว้พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ
นอนสบายเด้อ
โดยแต่รอถ่าเบิ่งไอ้ส่งถามเบิ่งบอดี้เด้อบ่ยาว เรื่องพากระจาดไว้พี่น้องเอ้ยยังบ่พออีกสองแผ่น แจ้งทั้งทีมงานเนาะว่าไผเพิ่นสิซื้อมาปูยังบ่ได้มาแหละไอ้เอามาน้ำดังมันมาน้ำดัง ยังเหลืออีกสองแผ่นก็แม่นจบเนาะทางเฮือนครัวของน้องแต๋วเพิ่น อ่ะจังใดก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี